ด่วน ตรวจเช็คสถานะ ด่วน เราไม่ทิ้งกัน จ่ายอีก สองจุดหก ล้านคน รับคนละ หนึ่งหมื่น บาท ภายในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่อง ตองพรพรหมครับ มาพบกับท่านผู้ชมวันนี้ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เราไม่ทิ้งกันครับเยียวยาโควิด สิบเก้า ระยะที่สอง จ่ายคนละ ห้าพัน สาม เดือนนะครับ ก็ ต้นเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ จะมีการ ช่วงต้นเดือนพฤษภาคม จะมีการจ่ายอีก สองจุดหก ล้านคน ได้รับคนละหมื่นเลยนะครับ หลายคนคงตรวจสถานะไปแล้วนะครับ หลัง หกโมงเช้า เมื่อเช้านี้วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน นะครับ ก็ ตอนนี้ก็ลองตรวจดูได้นะครับ ใครที่มีสถานะแบบนี้ครับ สถานะถ้าท่านขึ้นว่าแบบนี้ เป็นเขียวๆแล้วก็เครื่องหมายถูกด้วยนี่ แล้วก็บอกว่าท่านได้รับสิทธิ์มาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท กระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินให้ท่านโดยเร็วที่สุด อันนี้คือท่านผ่านแล้วนะครับ ท่านผ่านแล้ว และรอรับเงินเขาจะโอนให้ในเดือนพฤษภาคมนะครับ โอนให้ในเดือนพฤษภาคม ช่วงต้นเดือนนะครับ จะโอนให้ครบทั้ง สองจุดหก ล้านคนเลยนะครับ คนที่ได้รับ เปลี่ยนเป็นสถานะนี้แล้วครับ ตั้งแต่ หกโมงเช้าเมื่อเช้านี้เป็นต้นมานะครับ ก็รอรับเลยในในช่วงเดือนต้นเดือนพฤษภา พรุ่งนี้ยังมีอีกนะครับ พรุ่งนี้ หกโมงเช้า ก็ตรวจสถานะอีกนะครับ ก็จะมีสถานะนี้เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ก็รอรับเงินในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมเหมือนกัน จากการเปิดเผยของนายลวรณแสงสนิทโฆษกกระทรวงการคลังครับ บอกว่านี่คือกลุ่มนะครับ คนที่มีสถานะแบบนี้แล้ว นี่คือกลุ่ม สองจุดหก ล้านคน ที่จะได้รับการโอนในเดือนพฤษภาคมนะครับ ต้นเดือนพฤษภาคม โอนให้ไว ภายในช่วงต้นเดือนพฤษภาคม สองจุดหก ล้านคน โดยจะได้ สอง เดือนเลยนะครับ ไม่ใช่ได้ ห้าพัน แค่เดือนเดียวนะครับ จะโอนให้ สอง เดือนเลยก็คือเดือนเมษา ของเดือนเมษา ห้าพัน นะครับ ฟังให้ดีนะครับ และของเดือนพฤษภาไปด้วยเลย ห้าพัน รวมโอนให้ สอง เดือนเป็นโอน หนึ่งหมื่น บาทเลยนะครับ สำหรับ สองจุดหก ล้านรายนี้ แต่ละคนจะได้ ห้าพัน สาม เดือน ส่วนอีก ห้าพัน ของเดือนที่เหลือก็คือของเดือนมิถุนายน ก็จะได้รับโอนเมื่อ ต้นเดือนมิถุนายนนะครับ อันนี้ก็เป็นการเปิดเผยของ ท่านลวรณแสงสนิทโฆษกกระทรวงการคลังครับ อ้าวขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีนะครับ ตื่นขึ้นมาพรุ่งนี้เช้า พรุ่งนี้ตรวจสถานะอีกนะครับ วันนี้ใครมีสถานะนี้อยู่แล้วก็โชคดี ท่านโชคดีมาก รอรับต้นเดือนพฤษภานะ เริ่มวันที่หนึ่งพฤษภานะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้สถานะนี้ พรุ่งนี้หลังหกโมงเช้าตรวจอีกครับ สามสิบ เมษายนหลังหกโมงเช้าตรวจอีกครับ ถ้าท่านเป็นสถานะแบบนี้ก็รอรับเงินช่วงต้นเดือนพฤษภารับคนละ หนึ่งหมื่น บาทเลยครับ สวัสดีครับ